โอ้โหนะครับนี่มาดูครับของแท้นะครับวันนี้อุ้ย ปลาหมูล้วนๆ ปลา โอ้โหไซส์บิ๊กๆเลยครับ นี่ โอ้โห
จับจองสั่งได้ไหมุ
ส ดๆสุดๆปลาหมูล้วนๆ โอ้โหโล ประมาณเกือบ2 โลน่าจะได้นะนี่นะ
โลกว่าโล
เออ โล2 โลเลยนี่ โอ้โหนี่นะครับ อุ้ยสุดยอดครับ นี่ลงไปอีกแล้วนะครับนู่น ได้หรือเปล่าดึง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  ดึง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 เฮ้ยโอ้โห ดึงไม่ทัน
ได้ทำไมจะไม่ได้บัตร
โอ้ได้อยู่หน่อยนึง แต่มาดูครับไอหมูปลาหายากนะครับนี่โลละ150โลละ100โลละ150นะครับ โอ้โห
วันนี้หมูฤดูแรก
หมูล้วนๆ
150
โอ้ได้โคตรเยอะเลยว่ะ ปาด นู่นครับ โอ้โห ปลาหมูเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากนะครับทอดนี่แบบสุดๆครับ เดี๋ยวนี้เราต้อง
ถ้า2 เส้นนิ้ว
นี่ต่อ
วางครั้งเดียวขายได้ประมาณ200-300ครับนี่
เดี๋ยวก็รับคนเอาปลา
<laughs> หาเงินชิวๆครับ
เดิน ไปไล่ปลาเฉยๆไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด